วันนี้นะคะนัดอยู่ที่หมู่บ้านอยู่เจริญ3ลล k k ามรําลูกกาครองสีขาดหลังนี้เลยเป็นทาวน์โฮมสอง,งชั้นสี่ห้องนอนหนึ่งห้องพระสองห้องโถงพร้อมห้องครัวและที่จอดรถหน้าบ้านแบบนี้เลยนะหน้าบ้านติดถนนเมนค้าขายได้หน้าบ้านติดถนนเม,นค,าาน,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 มนค้าขายได้นะคะนี่เลยหน้าบ้านกว้างสามารถจอดหน้าบ้านสามารถจอดรถได้สบายๆเลยนะคะเริ่มต้นจากหน้าบ้านต ilee, า ly, ilee, ab, ai, า ly, ัวนิบานประตูเป็นแบบบานสไลด์ด้านซ้ายด้านขวาสไลด์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ภายในตัวบ้านพื้นที่ตรงนี้นะคะรถเล็กสามารถจอดด้านหน้าได้เลยส่วนรถใหญ่สามารถเข้าจอดตรงนี้ได้เลยนะคะหน้าบ้านตรงนี้เราแถมฟรีเปพน,น้ำให้เรียบร้อยติดตั้งให้พร้อมใช้งานมาหันหน้าทางทิศเหนือค่ะด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยนะเรากกั้นให้เรียบร้อยกั้นความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดแล้วบริเวณหน้าบ้านในบ้านสามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันรถเล็กสามารถจอดด้านนี้ได้เลยนะคะ ขนาดพื้นที่22.3ตารางวา4ห้องนอน1ห้องพระ2ห้องถงพร้อมพื้นที่จดดอดรถอานะคะ น,นี่เลยห้องโถงตรงนี้นะคะห้องโถงตรงนี้เราทําเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นจัดโซฟาโซฟาตรงนี้ชุดทั้งหมดนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลยชุดโซฟาตรงนี้นะคะนัดแถมให้ไปกับตัวบ้านเลยโซฟาโต๊ะวางของชั้นวางทีวีอันนี้คือแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดใครต้องการทําอยากได้ห้องเพิ่มเป็นห้าห้องนอนตรงนี้นะคะสามารถกั้นเพิ่มได้ตรงนี้สามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีกหนึ่งห้องเลยทีเดียวนะคะ ถ้าอยากได้ห้องเพิ่มกั้นตรงนี้ได้เลยนะโซนของห้องโถงตรงนี้ห้องโถงแรกกว้างมากห้องโถงแรกกว้างเลยนะแล้วก็มาเป็นโซนของตรงนี้ห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่นตรงนี้ได้เลยมีห้องเก็บของใต้บันไดให้พร้อมห้องน้ําชั้นหนึ่งค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งนี่เลยสุขภัณฑ์ทุกอย่างท้องน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วชวาเวอร์ชักโครกอางล้งหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ปูกับเบื้องให้เต็มน,นะคะ,ะโซนของห้องโถงตรงกลางของตัวบ้านตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถวางเป็นที่ทานข้าวได้เลยจุดนั่งเล่นจุดพักผ่อนของตัวบ้านตรงนี้ก็สามารถทําได้ในส่วนของห้องนอนห้องแรกจะอยู่ด้านชั้นล่างห้องนอนห้องที่1อยู่ด้านล่างด้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนนะคะห้องนอนห้องแรกอยู่ด้านล่าง เป็นห้องพักผ่อนห้องทํางานห้องผู้สูงอายุได้ทั้งหมดเลยห้องโถงตรงนี้ทําเป็นที่นั่งเล่นทานข้าวได้เลยพร้อมกับมีมินิบาร์มินิบาร์ตรงนี้เราทําขึ้นมาให้ใหม่ พร้อมกับเก้าอี้ให้อีกสองตัวแถมให้ไปเลยนะคะเก้าอี้เราแถมให้ไปเลยมินิบาร์เราก็ติดไฟตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะติดไฟดูความสวยงามให้เรียบร้อยเลยตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้เลยวางเครื่องซักผ้าจุดนี้ได้เลยนะคะเราทําจุดวางเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของห้องครัวติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้เรียบร้อยค่ะหลังนี้เราติดตั้งพัดลมระบายอากาศระบายอากาศให้พร้อมใช้งานได้เลยเคาน์เตอร์ครัวปูให้เต็มแบบนี้นะคะเคาน์เตอร์ครัวทําให้เรียบร้อยอ่างล้างจานตานซิงต่างๆติดตั้งให้ทั้งหมดแล้วอ่า 22.3ตารางวาพื้นที่เยอะมากนะคะหลังนี้อยู่ในโครงการของอยู่เจริญ3าลำลูกกาครอง4ถนนสวัยประชาราชหรือถนนพระเจ้าองค์สายนะคะนี่เลยให้ดูห้องโถงกันอีกครั้งหนึง่งห้องโถงกว้างมากพร้อมกับชุดเซตโซฟานั่งเล่นแบบนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลยต่อไปด้านบนนะคะด้านบนจะมี3ห้องนอนและโซนห้องพระ หลังนี้สนใจทักได้เลยนะฟรีโอนให้ฟรีโอนฟรีดาวฟรีค่าจดจำนองให้พร้อมเลยค่ะเดินทางง่ายเดินทางสะดวกแหลง่งคมานาคมชุมชนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยอ่าขึ้นมานะคะเราจะเจอโซนห้องพระอยู่ตรงนี้อันนี้โซนของห้องพระนะคะด้านบนเราติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้ด้วยเปดิดที่จุดเทียนจุดทูก็เปิดพัดลมระบายอากาศขึ้นไปได้เลยนะคะ ห้องนอนห้องแรกทันดานหังตัวบ้านห้องนอนห้องแรกห้องนอนห้องที่สองด้านบนนะคะห้องนอนห้องที่สองและห้องน้ําชั้นสองอาห้องน้ําชั้นสองเบาวมากติดเรนชาวเวอร์ให้พร้อมกับติดตั้งตัว โซนแห้งโซนเปียกให้แบบนี้ตรงนี้กระจกเราติดตั้นใหม่นะเราสั่งตัดขึ้นมาให้ทั้งหมดเลยกัน้นโซนแห้งโซนเปียกให้คือสั่งตัดทั้งหมดเลยนะคะชาวเวอร์ชักโครกอ่างล้างหน้าคือของใหม่ทั้งหมดนะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยในส่วนของห้องนอนห้องแรกด้านบนนี่เลยหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้านบ้านหันหน้าทางทิศเหนือ นี่เลยกว้างม,มากบานหน้าต่างบานประตูนะคะเป็นบานกระจกอลูมิเนียมที่เป็นแบบสั่งตัดให้เช่นกันบ้านหลังนี้ในส่วนของกระจกสั่งตัดให้ทั้งหมดเลยนะคะพร้อมกับมีระเบียงด้านหน้าของตัวบ้านแบบนี้เลยมีระเบียงให้เร้ยรอยอ้าสนใจนะคะทักมาได้เลยหมู่บ้านอยู่เจริญสามตำลูกกากพรองสี่ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายวันโอนพร้อมยื่นขอสิ่งเชื่อให้ฟรีนะคะ อาสี่ห้องนอนส,สองห้องน้ําพร้อมพื้นที่จัดรถแบบนี้นะคะแล้วก็มีห้องพระให้ด้วยมีห้องพระให้แบบนี้ก็พักมาได้เลยนะคะ